สบายดี สวัสดี พี พี เอฟ ซี มาทุกคนเด้อวันนี้ก็พบช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน มื้อนี้น้องดากะสิพา พี พี เอฟ ซี ทุกคนไปเอาเครื่องที่ตัดที่สั่งให้เพิ่นตัดหน่อยดิมเนาะ นี่ แม่น ซึ่งว่าเครื่องไอดีมันเนาะตัดแล้วโดนแล้วแต่ว่ายังของน้องดาเพิ่นว่าประมาณสามโมงแรงนี่เนาะแล้วแล้วนี่ก็ได้ที่ว่าสามโมงละ เนาะตัดแล้วแล้ว
เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิงามส่ำใดเนาะ
แม่นซึ่งหาตัดกับซีแมนตัวน้าโรงเรียน ทุกคนวันนี้ก็ เดินทางไปเอาเครื่อง ซึ่งว่า น้องดารอกับน้องคนนี้เพราะแบบไปฮับฮับหลวงพี่หลวงตามา หลวงปู่ เนี่ยท่านมา ที่ว่าน้องดากันเลยแบบแห่แห่พระบาท มื้อมาเลยน้อยดิเนาะ แห่พระบาทอ่ะ อ๋อ น้องซุนนี่มาเลย แม่ทุกคนมื้อเกี่ยวเบิ่งน้องดิมน้องดาฟอน นี่ทุกคนมันก็ใกล้จะหอนแล้ว มาคนค่อยยังบ่เหมือนหรอก คุณนะเข้าไปคุณนะ
แล้วหัวลืมหา
นี่ เอสุลิวัน หมาอะไร กับ แต่เอเอสุลิวันเอาเครื่อง เรียนแล้วอ่ะ
ขี่รถมาผมกูเลย
หาแต่ไปวัดมา แม่ว่าค่าเครื่องเดี๋ยวแม่โอนให้
เทบ่พอเด้อเอ็ดอันตัวนี้สองชั้นเลย
อ๋อ
เกือบบ่พอเอ็ดซากเอ็ดเดี๋ยวนี้ต่อ
อันนี้ของเอ้ยกันเนาะแม่นบ่
อืมอืม
โมแมนของ ของเอ้ยเป็นสีม่วง
แม่น ตัวนี้ของเอ้ย
บ่แม่นเขียน
โมแมนพี่ของเอ้ย
เขียนตัวนี้เด้
แม่นแล้ว
เออ แม่นเหรอ
นี่
แม่นเหรอ
ของไอ้ดีมันสีบัวมันสีบัวเฮาเว้าถึงตีนนี้
เลย ตีนตัวนี้
นี่สีบัว
สีส้มมันตีนนี้คือกัน
ตอนแรกญาติญาติสีตัวนี้ทำกันสุดท้ายสีไอ้งามเกินตัดออกมา
ก็ เออแล้วทีนี้น้องอยากได้สีนี้แม่บอกให้น้องเอาตัวนี้
ตอนแรกไอ้ว่าเอ้ยเอาสีนี้ไอ้ว่าจ้า
สิลองบ่
ลองลอง
ลองอันนั้นก็ได้เพราะว่ายัง
วิ
ยาว
บ่อีต้นน้องใส่ผ้าเบี่ยงนี่เนาะอ๋อ
เครื่อง
เนี่ยผ้าเบี่ยงยากไปเนี่ย
นุ่งเสื้อตัวในเนี่ยพันบุแก้มัน มัน คับมัน
พอได้อยู่ว่าสาว
ได้เอ๊ะแขนกับบ่ได้ขับเอง
บ้าเอวเอื้อยพอดีเอวน้องนิ้วสิบ่ได้นะ
ได้แบบนี้ ฉันเอาเสื้อตัวในให้ออก
เนาะเสื้อตัวไหนออก
กินนั้นบ่ได้
เออแม่นแม่น
เพราะว่านุ่งตัวในมันนะ แต่ว่าทางแก้ตัวในออกตัวนี้มันเลย
โอ้หุ่นโอ้ขี้โผน ขี้โผนอยู่ตรงนี้ แกพาเบี้ยงให้น้องนี่ดู อืมพาน้องไปวัดมาบอกแกพาเบี้ยงให้น้อง แกะให้หน่อยดู
บ่แม่
มันอยู่ทางหลังสินะ
แขนมันอ้าวข้างหลังเลยเหรอ
มันค่อยสวย
คับหลาย เพตัวนี้คณะบเอาแข่งคับนี่มันเยิ่มบงามของ
อ๋อ
แข่ง
เอ้ยดิเอาที่แขนนี่
อันนี้มันก็เยื่อพอแล้วก็มันเยื่อหลายแล้วแต่ว่ามันเป็นเพแบบ
อย่างเลย
มันเป็นไฟมันยืดน่ะมันจะเยื่อหลาย
บ่ยืด
แกพะเบี้ยงให้น้องดูแต่เนี่ยเข็มขัดเนี่ย
หน้ากระตุ้นข้างหน้า อันนี้ไว้นะ
ที่
เลย
พอดีเลยแต้มได้แล้ว มาลองเสื้อเพเพมันสั้นหลายมันพอ
อ๋อเลย
ท่านเอาเอาขึ้นแล้วนึงเซนหนึ่งตัวนี้ก็เอาขึ้นเซนหนึ่งเพราะว่า ถ้าเขาเสียเอาตามเอาแค่เอาแต้มนะมันเพมันบ่พอ
เลย อ๋อแพ้บ่พอ
เพมันพอเราพยายามให้มันพอว่ามันไม่สั้นมันหลาย
<laughs> เลย
กระบองยังกินได้
เธอหน้าบอกให้แม่ตามยาวๆเลย
บอกเลยว่าอันนี้ทำไมเอ็ดยางซึ่ง ทำไมเอ็ดยางซึ่งม้วนกินได้ไหม
อย่าง
ยา
เดี๋ยวเด้อ พัดอันนี้
<laughs> เสือได้แห่งใหญ่อยู่ข้างใน
แม่นเสื้อใหญ่ก่อน
ไปลองเลือกพันตัวเรือนคันว่าคัดแล้วนึงว่ะเพราะว่า
<laughs> เลย
เดี๋ยวนี้น้องอัน น้องบุเก้เสื้อเราไปห้องเถอะไปลองเมื่อพันตัวเรือบุพอเราจะมาแปลง
เลยเลย
เพราะว่ามันบุเก้เสื้อเรา ตอนนี้ก็ห้อนห้อนมัน
มาแทกมือนั้นกับมือนี้เนาะอันตุยขึ้นซะวะ
หุ่นเนี่ย
<laughs> ตุยขึ้น <laughs> ก็เลยแบบใหญ่ซะวะ
เหรอ
บ่ฮู้
จะตุ้ยเกิน
น่าจะตุยขึ้นอยู่ตุยอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ากินหลาย
เนี่ยออกเนี่ยออกตลอดนะ
ในช่วงค้างไหลนี่หรอกว่า
<laughs> เลย
จงค้างไหลเนี่ยออกได้เนาะ
เดี๋ยววันนั้นแม่ค่อยโอนเงินมาให้อุ้ยเงินไอ้ตกไปใส่ละมาใส่น้ำมัน อ่
เกิดดึงเกิด
ทั้งหมดนี่ราคาเท่าเท่าไหร่ก่อน
อัน สามแสนสี่เดือนสอง
อ๋อสามสามแสนสี่เนาะ สามแสนสี่สิบ
มัน คิว อาร์ แม่
เลย คิวส่ง คิว อาร์ แล้วก็ส่งราคาให้แม่เลยเดี๋ยวแม่นะให้ ไป เดี๋ยวมือหันจะไปลองให้เบิ่งหน่อยเนาะ นี่ได้แล้วสวยงามมากไปกลับบ้านแม่ไปใส่น้ำมันรถก่อนโอเคพี่ เอฟ ซี ทุกคนตอนนี้ก็กลับมาฮอตกันเนาะเดี๋ยวน้องดีกับน้องอันน้องด้าจะไปเปลี่ยนเครื่องแล้วก็สิออกมาให้เบิ่งนะคะ ว่าจะสวยอะไรเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเครื่องก่อนแป๊บนึง แทนนี่น้องดีมน้องด้านุ่งมาแล้ว เป็นยังไงทุกคน
อ้วนปะวะ
ใช้ได้บอนี่
นุ่งไปหา
ทุกคนแบบรู้สึกแบบ
ครับ
มันคับหน่อยหนึง
แขนยกเกือบบ่ได้เลยถ้าซิฟอนฟอน
แม่ อันนี้มันคือน้องด้า ชื่อ นี่
ยกแขนก็บ่ได้เลย จักซิฟอนได้บ่เนาะ
อันนี้ของน้องด้าไหมของไอดี
แขนสั้นได้หนึ่งเนาะ
อ่ะเราของไอดีมึง เอาตัวนี้ขึ้นมา
อืม
นี่เห็นแบบ
นุ่งไปหาแม่ลองเบิ่งปาว่าได้บ่
บอบอบอบไปนะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำโอ้คันหัวไว้สาง <laughs> นี่เป็นยังไงเดี๋ยวน้องพิมพ์เลย ผมต้องดิมยากยาวอยากอันอยากตัดแต่เสียดายจงไว้สีไฮ นี่ ชื่อ วิ่งพอเพราะเบิ่งลูกอันเบิ่งอันเนี้ยแอลลุงใหญ่แอลลุงน้อย
อ้วนบ่
พอดีงาม
ลูกนี่น่ะอ้วนบ่
น่ะ ก็จะประมาณนี้เลย
พอดีอ้วน
อืม อ้วนอยู่แล้วนะ ชึบเบิ่ง หาที่ตั้ง พี่ละ
นี่ ให้ดิลองถ่ายเบิ่ง ถ่ายมานี่
บอ
ที่แบบเนี้ยได้อยู่นะ
อืม เรียบร้อยแล้วทุกคน โอเค
นี่ทุกคน
อืมได้เครื่องใหม่ ทั้งหมดสามแสนสี่สิบพันกีบตกเงินบาทก็สิประมาณ ประมาณเท่าไหร่พ่อ
ไป
เอาอยู่ดีไหม
ลงไป
สามแสนสี่สิบนี่เท่าไหร่วะพ่อ ตกเงินบาทนี่นะ
เอาร้อยหนึ่งต่อห้าสิบพัน
ก็ประมาณหกร้อยป่ายเนาะ หกร้อยเกือบเจ็ดร้อยแหละ
เอ้ยดิมไม่อยากสูงเอ้ยดิมไม่อยากเตียนทุกคนกันเลยปีนขึ้นได
ใช้ได้ไหมทุกคน โอ้โห ผมยังดิมยุ่งมาเลยแบบขี่รถมือนี่แบบเที่ยวไปเที่ยวมา ผมก็เลยแบบเสียทรง โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมและน้องด้าก็ขอตัวลาไปก่อน จบคลิปนี้ก็ฝากพี่ เอฟ ซี เบิ่งโฆษณาให้น้องดีมน้องด้าด้วยนะคะจบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าให้คลิปต่อไป
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนิมุงดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ เป็นจังไหนใช้ได้อยู่ทุกคน ใครอยากเห็นคลิปแต่น้องดิมน้องดาฟ้อนก็เราตามชมคลิปด้วยกันนะคะ